ผู้ชมครับวันนี้ผมจะนำน้ำหมัก ชีวภาพนะครับ ที่หมักมา ห้าหกปีแล้วนะครับ ไปผสมน้ำ หนึ่งต่อยี่สิบส่วนนะครับ เพื่อลด ดิน เพื่อเตรียมความพร้อมในการปลูกข้าวอินทรีย์ มาดูนะครับน้ำน้ำหมักที่เราหมักไว้เป็นยังไงนะครับ มาดูครับ นี่ หมักใส่ถังสองร้อยลิตรนะครับ เราจะตัก ถังนี้นะครับ แล้วก็ไปผสมน้ำ อ่าเนี่ย เป็นการทำนาอินทรีย์นะครับ ในพื้นที่ หนึ่งไร่กับสามงาน ทั้งทั้งดำมา วางเลย เอาเอาท่อนะเอาสายน้ำมา ถ่ายทางนู้นถ่ายทางถ่ายนู้นมา สายน้ำมาอ่านี่นี่คือน้ำที่เจือจางแล้วนะครับ มาดูนะครับ เจือจางน้ำหมักหนึ่งต่อยี่สิบ อ่าตอนนั้นจะต่อไปจะลดดินนะครับ จะลดดิน เพื่อสร้างอินทรีย์วัตถุ ทำให้ดินร่วนชุยนะครับ อ่านี่น้ำที่น้ำที่เจือจางแล้ว ดินนี้เป็นดินที่ เราปรับปรุงบ่อยนะครับ ทำให้ดินขาด ธาตุปุ๋ยเคมีเอ่ยปุ๋ยอินทรีย์ อ่า วิธีการลดนะครับลดน้ำหมักชีวภาพ ดินก็จะร่วนซุยนะครับ แล้วก็มีธาตุอาหาร อ่าเทเลยลูกเทลงเลย อีนั่งอย่าออกจากต้นนี้เลยเหรอ
แล้วหนาวไม่เห็นออกเสีย
เทได้เลย เออ เด็กทำดีนะครับวันนี้ ใส่ท่อ ช้อนเงินกับพี่ตะวันนะครับ น้องตะวัน ลดน้ำหมักชีวภาพนะครับ ใส่ทุ่งนา ที่ไถดะแล้วนะครับ ก่อนที่ทำการพรวนดินแล้วก็หว่าน เมล็ดพันธุ์ข้าว เป็นการใส่ปุ๋ยดิน ด้วยการใช้น้ำหมักชีวภาพ อ่าพดรถทางนู้นรถอะไร อ่า อ่า เป็นการฝึกทักษะชีวิตกับนักเรียนในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสาม ปุ๋ยนี้เป็นน้ำหมักที่ผมหมักมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ หก ปีแล้ว ยังมีเหลือเพียงพอที่จะ ใช้สำหรับ ในการ บำรุงดินนะครับ ด้วยการจืดจางน้ำ นี่คือน้ำที่เจือจางกับน้ำหมักหนึ่งต่อยี่สิบส่วนนะครับ อ่า อ่า เป็น วันหยุดราชการนะครับ วันเสาร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสาม ครับ อ่า อ่า แปลงนานี้หนึ่งไร่กับสามงานนะครับ